สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าวันแรกของการทำงานนะครับเนาะ เช้าวันจันทร์ครับผม พามาเบิ่งครับ มีหยังแหน่มื้อนี้ กับข้าวเฮ็ดให้ตามเรียกร้องครับ ตามสั่งเลยครับ มื้อนี้จัดให้ครับ นี่เตาย่างอยู่ทางหลังๆ ครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ มีหยังแหน่ ผู้จัดการอยู่นี่แหละครับ กล้องครับผม อันนี้ครับ ผู้จัดการ ดำๆ เหล่ๆ คือเก่าครับ มื้อนี้ครับ จัดให้ครับ จัดให้เลยครับ นี่ ปลาส้มทอดครับผม อย่างเล็กน้อยนะครับเนาะ ต่อมาครับ
ต้มขาหมู
ต้มยำขาหมูครับ เว้าได้ครับผู้จัดการ เว้าได้ครับผม อันนี้ลาบปลาดุกครับผม จัดให้ละเด้อครับ มาเด้อครับเด้อ นี่ครับ ลาบปลาดุกครับ ยังฮ้อนๆ อยู่ครับผม ต่อมาครับ นี่ยังเนี่ย
ซุปเห็ดฟาง
ซุปเห็ดฟางครับ ฮ้อนๆ กับข้าวมีประมาณนี้ครับ มื้อละสามอย่างสี่อย่างนะครับเนาะ อย่างละเล็กละน้อยครับ ไปเพิ่มยังเสริมนะครับเนาะ เสริมไปกับไก่ย่างกับปลาดุกย่างข้าวเหนียวครับ พอมีรายได้เพิ่มเข้ามานะครับเนาะ พอประมาณครับ เอาพอเฮาขายเบิดครับผม นี่ครับ มาเด้อครับเด้อ เฮ็ดจัดให้แล้วมื้อนี้ ขายอยู่ซอยบางแวก 104 อยู่เขตภาษีเจริญครับเนาะ หม่องเก่าครับ ซุมนี้ก็สิเป็นผักโรยครับ นี่ผักโรยหน้าครับ นี่ครับ ปลาส้มทอดก็จัดให้ได้มื้อนี้ครับ มาโลด นี่ ผู้จัดการก็ตักแล้วครับเนี่ย นี่ตักละ 20 บาทครับ อันนี้คือซุปเห็ดฟางครับผม เอาลองตัวอย่างปลาดุกมาจากถุง ให้พี่น้องเบิ่ง ตัก 20 บาท ตักประมาณใด นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็เอาผักโรยหน้าเข้าไป แล้วก็มัด ต่อไปครับ อู้ ปลาผมก็สิไหม้ครับ ถุงละ 20 ครับ เอาเฉลี่ยกันเอาครับ เฮาก็หน่อยแหน่หลายแหน่ครับเนาะ แต่ละอย่างเอาค่าๆ กันไปครับ ไปเบิ่งปลาให้พลิกปลาก่อนครับ อู้ ครับ สิเช้าแล้ว สิเช้าแล้ว ไหม้ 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 พลิกปลาก่อนครับ ปลากำลังน้ำมันออกครับ กำลังควัน ลมแฮงจักหน่อยอยู่ครับเนี่ย โอ้ มันติดตะแกรงครับ พลิกช้าคาแต่เว้าพี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ อยู่จั่งซี้ล่ะครับ ยามเช้าสิยากครับ ยาก ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราก็ต้องสู้ๆ กันไปนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ขายดีแน่บ่ดีแน่ครับ มันเป็นนี่แหละครับ เป็นคือกันเบิดครับ ทางเครื่องมันสิมีอันแนวดูดครับ มีพี่น้องว่าให้รีวิวแนวดูดควันให้เบิ่งแหน่ อันหมายถึงอุปกรณ์ใส่หยังแหน่นะครับเนาะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวสิจัดให้ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ หมายถึงว่าสิถ่ายให้เบิ่งครับ ใส่หยังแหน่นะครับเนาะ ตัวแปรง ตัวพัดลมหยังซี้ครับ ปลายังบ่ทันได้สุก มันสีดำๆ จั่งซี้แหละครับ ยังบ่ทันได้เงาครับ พู้น อีกเตาหนึ่งครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ร้านครับ อยู่ซอยเพชรเกษม 48 แยก 37 ครับ พอผมออกไปอยู่นี่ก็สิขายก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ผู้จัดการผมกับอีกน้องสาวอีกผู้หนึ่งครับ ซอยกันขายครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ ถ้าอยู่ใกล้ๆ ละแวกนี่ครับ รัศมี 2 กิโลนี่ โทรมาสั่งได้ครับ ไปส่งให้ครับ นี่ครับ เตี๋ยวไก่ครับ ป้ายเขาครับผม คุณ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งเนาะ จัดให้แล้วครับ มาเด้อครับเด้อ นี่ ตามคำเรียกร้อง ตามคำเพิ่นว่าอยากกินนั่นกินนี่ เฮาก็จัดให้ถืกใจเพิ่นนะครับเนาะ คลิปนี้ผมไปแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวเตรียมตัวออกไปขายของทำเนาะ ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ สวัสดีครับผม